สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ พฤษภคือวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายนนะคะ ดิฉันได้รับ คอมเมนต์มานะคะ ส่งมาบอกว่าอยากให้ทำคลิปให้มันจบภายในอันเดียวนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันหลายคลิปเกินมันดูยากมันดูลำบากนะคะ ดิฉันก็อย่างที่ชี้แจงไปอะค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยโปรแกรมที่มันใช้ตัดต่อน่ะมันทำไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องซอยหลายคลิปหน่อย เพราะว่า กล้องตัวที่ดิฉันใช้อัดอยู่เนี่ยนะคะ มันจะอัดได้เต็มที่สูงสุดก็คือเท่าที่เห็นใน1คลิปอะค่ะ พอหลังจากนั้นเนี่ยมันจะออโต้ขึ้นที่อันใหม่โดยอัตโนมัตินะคะ มันเลยต้องใช้โปรแกรมในการที่จับเขามารวมกันนะคะ แต่ อย่างนี้ค่ะ ดิฉันก็จะพยายามพูดให้สั้นกระชับนะคะ แล้วก็พยายามจะให้จบนะคะ ใน1คลิปให้ได้แล้วกันนะคะ โอเค จะเริ่มที่พฤษภก่อนเลยนะคะ มาดูใบแรกเลยค่ะ ใบแรกนะคะ ไพ่สถานะเจ้าตัวนะคะ ตอนนี้ก็จะบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยตอนนี้กำลังอาจจะเจอปัญหานะคะ หรือว่า คือมีแนวโน้มว่าจะเจออุปสรรคนะคะ ที่ค่อนข้างเรียกว่าใหญ่หน่อยนะคะ ก็เหมือนกับมีเขาเรียกอะไรนะ มีแววแล้วล่ะนะคะ ก็ทุกเรื่องนะคะ ที่ตอนนี้ตัวเองพอจะรู้แล้วว่าอะไรที่มันไม่ดีมันไม่ถูกเนี่ยนะคะ หรือว่าเราเคยทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ย ก็ขอให้วางแผนให้ดีนะคะ ป้องกันความเสี่ยงให้ดี เพราะว่าไพ่ขึ้นมาอย่างเนี้ยคือมีการมาเตือนนะคะ หรือว่าอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันไม่ค่อยรอบคอบอะนะคะ ที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ย คือเหตุการณ์ยังไม่เกิดเนี่ย ก็น่าที่จะเอามาทบทวนนะคะ เอามาดูให้มันรอบคอบขึ้นนะคะ พอไพ่ขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่าตอนเนี้ย นะคะ คุณยังป้องกันเนี่ย คุณสามารถที่จะแก้ปัญหา ที่จะเจอนี้ไปได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณไม่ทำเนี่ย ปัญหานี้ก็มีแนวโน้มว่าจะเกิดนะคะ ส่วนเรื่องการงานจะบอกว่าตอนนี้การงานเนี่ยนะคะ ไพ่มันขึ้นมาว่าตอนนี้ทำงานอะไรเนี่ย ค่อนข้างจะโดดเดี่ยวนิดนึงนะ อาจจะเพราะว่าคนที่เราเคยสนิทด้วย คนที่เคยช่วยเหลือเราเนี่ย ช่วงนี้อาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่อาจจะ ไม่ลงรอยกันนะคะ เพราะว่ามันขึ้นมาทั้ง2ตำแหน่งเลยนะคะ มิตรภาพเนี่ยนะคะ ระหว่างเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนที่เราดีลงานด้วย หรือองค์กรต่างๆนะคะ ที่เคยมีสัมพันธภาพดีๆกันเนี่ย ช่วงนี้อาจจะเกิดมีปัญหาขัดแย้งกันนะคะ ต่อไปเรื่องการเงิน การเงินจะบอกว่ารายจ่ายหนักๆก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ยังเรียกว่ารายจ่ายหนักๆ หรือว่ารายจ่ายประจำนะคะ ก็ยังเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังมีอยู่เหมือนเดิม แต่เพียงแต่ว่ารายได้เนี่ยนะคะ ช่วงนี้รายได้มันเหมือนกับไม่ค่อยแน่นอนอะ ไอ้ที่เคยได้เนี่ยอาจจะได้น้อยลงนะคะ หรือว่าหมายถึงว่าการค้าขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยอดช่วงนี้อาจจะยอดเริ่มต่ำนะ แต่ถือว่ายังหมุนไปได้ไหม ก็ยังหมุนไปได้ แต่ว่าอาจจะต้องเอาเงินเก่ามาใช้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรที่ยังไม่จำเป็น ถ้าช่วงนี้ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ ถ้าไพ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยหมายถึงว่า รายได้ของเราเนี่ยมันค่อนข้าง มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะคะ ส่วนรายจ่ายที่เป็นรายจ่ายประจำเนี้ยเขาเรียกว่าเหมือนกับคุณยังมีภาระผูกพันนะคะยังต้องจ่ายอยู่นะคะ ยังขยับขยายในส่วนของรายจ่ายเนี่ยยังตัดไม่ค่อยได้นะคะ นะแต่รายได้ก็จะลดลงนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของความรักนะคะ ไพ่ความรักเนี่ยจะบอกว่าตอนนี้นะคะสำหรับคนมีคู่ก็ตามนะคะต้องพูดถึงอันนี้มันต้องหมายถึงคนมีคู่ก่อนนะคะ คนมีคู่ช่วงนี้เรื่องความรักเนี่ยอาจจะให้ระวังเรื่องของมือที่3นะคะ หรือเราเองนั่นแหละนะคะ อาจจะไปเป็นมือที่3ของครอบครัวคนอื่นเขานะคะ โดยรู้ตัวก็ได้หรือโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ แต่ให้ระวังแล้วกันนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันขึ้นมาอย่างที่บอกไพ่มันเหมือนถูกลดถูกบั่นถูกทอนนะคะ แล้วก็โดยภาวะจำยอมด้วยนะคะ ต้องยอมรับสภาพอะค่ะนะคะ ช่วงนี้ก็คือ ก็ต้องดูแลความรักดีๆนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ ยังไม่ได้เป็นครอบครัวนะ เป็นแค่เหมือนคนรักกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะว่าอาจจะมีคนเนี่ยเขาเข้ามาเป็นมือที่3นะคะในชีวิตรักของเรานะคะ หรือในขณะเดียวกันอย่างที่บอกค่ะ เราก็อาจจะไปเป็นมือที่3ของคนอื่นเขาก็ได้ ทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวนะ บางครั้งเราก็รู้ตัวนั่นแหละ แต่ว่าเนื่องจากว่าความชอบใจ ความถูกใจอ่ะ มันก็เลยทำให้เราอาจจะพลั้งเผลอนะคะ มองข้าม เขาเรียกอะไร มองข้ามความถูกต้องไปนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา อันนี้นะคะ ไพ่ใบนี้มันก็จะแปลเหมือนว่าห่วงหาอาทรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้า อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วสมมุตินะว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยไพ่ก็บอกให้คุณนะค่อยๆทำใจไม่ได้หมายความว่าให้ยอมแพ้นะคะ แต่อะไรที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยก็คือต้องปล่อยให้มันผ่านไปอ่ะแล้วก็ ไปป้องกันกับอันใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ คืออะไรผ่านแล้วเนี่ยไม่ต้องเอามาคิดเอามาทำร้ายตัวเองนะ เพราะยิ่งเอามาคิดเอามาทำร้ายตัวเองเนี่ยเราจะยิ่ง ทุกข์มากขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็คือ หรือว่าช่วงนี้มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็เหมือนกับคุณจะต้องทำใจเข้มแข็งนะคะ ผ่านแล้วผ่านไปนะคะ ทำกับสิ่งใหม่ๆให้มันเขาเรียกว่า ป้องกันความรักของเรานะคะ หรือว่าย้อนกลับมาดูว่าตอนนี้เราจะแก้ไขยังไงมากกว่านะคะ เรื่องสุขภาพไม่ดีเลยค่ะนะ สุขภาพใบนี้ขึ้นมานะคะ ให้ระวังโรคที่แฝงอยู่ภายในนะคะ ถ้าตรวจเช็คก็ดีนะคะ หรือบางทีเนี่ย ถ้าไปตรวจแล้วยังไม่เป็นไรก็หมั่นรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาว่า เขาโครงช่วงเนี้ยนะคะ ร่างกายเราจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควรนะคะ ดูแลนิดนึงนะ ระวังอุบัติเหตุกับการเดินทางด้วยนะคะ การขับรถนะคะ ขับรถทั้งรถมอไซค์เนี่ยก็ ข้อให้ระวังนะส่วนใหญ่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย พวกการขับขี่ยานพาหนะอะค่ะนะคะ การสัญจรไปมาให้ระวังนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับการเดินทาง นะคะ ให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับการเดินทาง รวมถึงการมีปัญหากับ เขาเรียกมีปัญหากับการทะเลาะวิวาทนะคะ จากการที่ไปต่างถิ่นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าช่วงนี้มีการเดินทางไปต่างที่ต่างถิ่นเนี่ยก็ให้ เขาเรียกว่ารักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะคะ อย่าไปมีเรื่องมีราวนะคะ เพราะถ้ามีเรื่องมีราวขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะคะ อันนี้คือไพ่สรุปใบสุดท้ายนะคะ ไพ่สรุปใบสุดท้ายเนี่ยก็จะมองจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ปัญหาอะไรที่คุณยังเจออยู่หรือว่าสถานการณ์รอบตัวตอนเนี้ยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันยังค่อนข้างเหมือนเดิมนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยเดือนที่แล้วเป็นยังไงเดือนนี้ก็ยังค่อนข้างเป็นเหมือนเดิมนะคะ โดยสภาพโดยทั่วไปก่อนนะ ไม่ถึงกับเรื่องที่เมื่อกี้เราเจาะลงไปทีละเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ตอนนี้เนี่ยอะไรที่ไพ่บอกให้ระวังก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ที่เห็นจะต้องมีระวังก็คือดูสรุปส่วนใหญ่แล้วรู้สึกว่าตอนนี้พฤษภ ไม่เคยมีอะไรที่น่าพอใจนักนะคะ ก็ทุกๆเรื่องให้ระมัดระวังแล้วก็ไตร่ตรองนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงการใช้ความคิดใช้สมาธินะ น่าจะเน้นหนักไปทางเรื่องของความรักด้วยนะคะ กับเรื่องของคนรอบข้างนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปากเสียงกันให้ระวังนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ